ตัวนี้นะครับเป็นการปลด Gmail j2 Prime นะครับ ผมทำทุกอย่างแล้วอะทำเข้าไป Google แล้วก็โหลดไฟล์ เอฟ อาร์ พี มาแล้วก็ใส่ Gmail ไปแล้วมันก็ บังคับหยุดนะครับ มันไม่ได้เลยอะในการที่ ทำตาม เขาเรียกว่าอะไรอะทำตาม YouTube อะ คือมันต้องแฟลชไฟล์ เอ ดี บี เข้าไปนะครับ ผมก็ได้ทำการ ผมก็ได้ทำการไอ้แฟลชไฟล์เข้าไป เนี่ยแฟลชไฟล์ Odin เข้าไปเนี่ยแฟลชไฟล์นี้เข้าไปก่อน พอแฟลชเข้าไปเสร็จ แล้วก็ ไปตัว info นะครับ แล้วก็ไปตัวเนี้ย อ่าพอไปตัวเนี้ยมันก็จะ เนี่ยมันก็จะเด้งเด้งขึ้นให้มาเรากด follow ยอมรับก่อนนะครับ อันนี้มันปลดเรียบร้อยไง มันก็เลยเด้งแล้วไง อืม พอพอเด้งมาเสร็จ พอเด้งมาเสร็จผมก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ เนี่ยไป เอ ดี บี แล้วก็ เอฟ อาร์ พี นะครับ ก็ผ่านเลย อ่ากดมือทำยังไงก็ก็หลายรอบแล้วครับ ไม่ได้นะครับ ต้องแฟลชโปรแกรมแฟลช ROM เข้าไป แฟลชไฟล์นี้เข้าไปนะครับ ไฟล์นี้เลย อพอแฟลชเข้าไปเสร็จเราถึงจะไป info พอ info ขึ้นมา มันถึง เอ ดี บี มันถึงจะเด้งมาได้นะครับ j2 Prime นะครับ ผมทำวิธีในการ เข้าไปโหลด App Manager ไปโหลดไอ้ เอฟ อาร์ พี Bypass มาแล้วไม่ผ่านนะครับผมนะเนี่ยมัน มัน เกือบไม่ได้นะตกมาตาย <laughs> ถือว่ารุ่นเก่าก็ถือว่ายากอยู่นะครับ